สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกท่านครับ สวัสดียัง FC ไกลๆด้วยครับ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนี่ วันนี้พลายโค้กไม่ได้มานะครับ นี่ส่งตัวแทนมาครับ นู่น ไอ้หนุ่มก้านยาวอีกเชือก พลายฟลุ๊กกับพลายฟลุ๊ก กับควาญแม็ก เดินครับเดิน ท่วงท่า ท่วงท่าแต่ละเชือกนี้สง่า จะแตกต่างกันนะครับ การเดิน ไม่เหมือนกัน การย่อง ดูการย่อง สบายสบายครับ ผ่อนสบายสบายวันนี้ นี่แหละครับ ลงตัวแล้ว ควาญเสือกับพลายแซมสัน ความลงตัวมันก็จะมาเรื่อยๆนะครับ เรียกว่าลงล็อก ลงล็อก จะขี่สบายสบาย ต่างคนต่างไม่ระแวงกันซึ่งกันและกันแล้วนะครับ ไว้เนื้อเชื่อใจกันได้แล้ว นี่ครับ ไปฝึกให้เรื่อยๆครับ วันนี้เช้าไม่ได้เดิน เอาเดินเย็นครับ วันนี้เย็นเย็น ดูการเดินครับ ท่วงท่าการเดิน ของแต่ละเชือก จะสง่าผ่าเผยที่แตกต่างกันไปนะครับนี่ เดินแบบสบายสบาย นับทีมตามหลังครับ ทีมเก็บกวาด ทีมเก็บกวาดอยู่ด้านหลัง ควาญตึง ควาญพลายจู้ เนี่ยขอบคุณควาญช้างทุกท่านนะครับ นี่ร่วมช่วยด้วยช่วยกันนะครับนี่ น้ำใจไมตรีหยิบยื่นให้กัน คนละเล็กคนละน้อยนะครับนี่ น้ำใจของเรา ไปเลยครับ ไปเลย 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 ขี่ไปเลยครับ
คุณแล้วก็ไปนำกันนี่
ว้ากี่ คนเองกี่ ง่ายยากเลย ง่ายยากเลย อ๋อ ไอ้เจิงเจียงบ่เจิงเจียงอยู่นี่ เขาทับสร้างขึ้นหน้ามัน เขาทับสร้างเขาทับสร้าง อะโดยอะโดย อะโดยทับ เขาทับช้างอยู่ ควานหมูครับหมู ไอ้ยิงล่ะหมูกี่ยิงล่ะกี่ โอ้ยไม่นี่ นู่น โดยทับอยู่นะครับ ไปฝั่งนี้ไม่ได้พี่ดอยทำงานอยู่ พี่ดอยจีบสาวอยู่ พี่ดอยกำลังจีบสาวอยู่นะครับ พี่ดอยรอ พี่ดอยจีบสาวอยู่ ดอยจีบสาวอยู่พี่ดอย ควานช้างยามเย็นนี่จะเดิน เยอะครับช่วงเย็น เดินออกกำลังกายเยอะ
40 บาท ถือน้อยแท้40 บาท
ยามเย็น ความลงตัว นี่แหละครับเวลาสละเวลาคนละนิดคนละหน่อย ชาวช้างไม่เคยทิ้งน้ำใจซึ่งกันและกันครับ ครับดู หุ่นแต่ละหุ่นไม่เหมือนกันครับนี่ดูครับ ท่วงท่าในการเดิน ปีนี้ งาออกเยอะนะครับพลายฟลุกเนี่ย2 ปีแล้วที่ พ่อเขาไม่ได้ออกเดินนะครับนี่ไม่มีเวลา นี่ก็ลูกชายมารับช่วงต่อ ควานแม็ก รับช่วงต่อพลายฟลุกครับ ก็ลงตัวทุกอย่างเลยนะครับนี่ ก็มีหน้าที่สืบทอด พ่อต่อไป ความลงตัว การเดินแต่ละเชือกไม่เหมือนกันนะครับนี่ จังหวะท่วงท่า อาจจะมีดู มีราศีในตัวในของแต่ละเชือกครับ ไม่เหมือนเดินเร็วนะครับถ้าเดินเร็ว ก็ไปอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าให้เขาเดินแบบ ให้จังหวะพอดีพอดีพองามนะครับก็จะสง่าผ่าเผยอยู่ เดินแบบไม่รีบนะครับเดินแบบไม่รีบเดินแบบได้จังหวะเขา โอ้ลุง ลุงไปได้ป้า ลุงไปได้ ว้ามาเนาะ ไปแล้วไปแล้ว ท่อมันขึ้นเนาะ ฮะ ท่อมันลัดเดลี่แล้วบ่นี่ ตอนยามเย็น สาดแสง ยามเย็นก็ลงตัวนะครับนี่ เวลาไปออกแหงออกงานนี่พ่อเขาจะไม่ไปด้วยครับ เพราะเขา พลายฟลุกนี้จะรังแกพ่อนะครับถ้าไปด้วยจะระแวงซึ่งกันและกัน จะระแวงแล้วลูกชายนี้จะขี่ไม่ค่อยอยู่นะครับ ต้องปล่อยให้ลูกชายไปคนเดียวหรือไปกับเพื่อนนะครับไม่มีปัญหา ไปได้เวลาขี่จะรู้นะครับ พลายฟลุกนี้จะชอบรังแกควานลุนครับพ่อลุนหรือลุงลุนครับที่เราเรียกลุงลุนนะครับ จะรังแกกันจะงงเงใส่กันครับ ถ้าออกงานแกก็ไม่ไปนะครับปล่อยลูกชายไปได้แล้ว ออกงานหลายงานแล้วนะครับนี่ กินไก่หลายตัวแล้ว ออกงานหลายงานแล้ว <coughs> นี่นะครับ <coughs> ลงตัวความลงตัวเขาลงมาทีละเล็กทีละน้อยนะครับนี่ สบายแล้วเข้าล็อกเราก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วนะครับนี่ เหมือนแรกๆมันก็จะหนักจะเหนื่อยนะครับแรกๆมันจะเกร็ง ไม่รู้จะออกไปทางไหนนะครับ ไม่รู้จะออกไปทางไหน พังวาลิน พังวาลิน ไปให้งานอยู่ไหน มันลงตัว ลงตัวลงรอย ก็ดีใจไปด้วยนะครับ ดีใจไปด้วยที่ ไปด้วยกันได้ ไปด้วยกันได้นะครับ เป็นวิถีชีวิต โอ้พลายขวัญ ขวัญเมือง ทางแม่น้อย สบายสบายครับเพราะขี่สบายสบายแล้ว ไม่ระแวงเหมือนแรกๆแล้วครับนี่ ขี่แบบสบายสบายครับท่วงท่าการนั่งการอะไร การนั่งก็จะลงรอยกันแล้วครับลงรอย ก็จะรู้แล้ว รู้จังหวะ เกือบจะ 100% แล้วนะครับเกือบจะ 100% แล้ว เกือบจะลงรอย นิดๆหน่อยครับเหลือเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็โอเคแล้วครับนี่ เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆขอบคุณทุกๆกำลังใจ <laughs> หมดท้ายนะจบหลัง จบข้างหลังจบข้างหลัง จบหลัง นี่นะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่มาช่วยร่วมด้วยช่วยกันควานทุกท่านเลย ที่มีน้ำจิตน้ำใจมาช่วยเหลือกันนะครับคนละเล็กคนละน้อยวิถีชีวิตของชาวช้างก็ยังคงสืบทอดต่อไปนะครับนี่ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นน้ำใจอันยิ่งใหญ่นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ